สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเยลลี่สิบบาทห้าเอ้ยสิบอย่าง แต่มันเกินสิบอย่างไปแล้วนะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
ไหน โอ้
สี่
ว้า
เพียบเลย
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เดี๋ยวกันนะมาเดี๋ยวพี่นับมันสอง
นับเกินหรือเปล่าเนี่ยนับเกินหรือเปล่าเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หนึ่งสองสาม
นี่นั่งเลย
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าเลย
สิบห้าอันนะคะ
โอ้โห ไหนขอดูซิมีอะไรบ้างคะเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหเพียบเลยอะ
ก็นับไม่นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนป่ารู้ยัง ป่ารู้ยังคะ
ดูแล้ว
จริงเหรอ
จ้ะ
แล้วป่าจะดุไหมอะ
ไม่ดู
อ่าบอกเพื่อนก่อน
เพราะป๋าก็อยู่นี่นี่แหละ
<laughs> ป่านั่งหน้าดุอยู่บอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่า
ป่าไม่ได้นั่งด้าดู
เรา เราเราเราป๋าแต่ป้าป๋าอนุญาตแล้วว่าให้รีวิวได้แล้วก็ทั้งหมดนี้ป๋าบอกว่าให้กินสามเดือน
สามเดือนเออหนึ่งเดือน
<laughs> ได้ไหมมันจะถึงอาทิตย์ไหมเอาจริง
หนึ่งเดือนก็พอแล้ว
โอ้โหให้ได้หนึ่งเดือนจริงๆนะ
สะหนูว่าน่าจะสัปดาห์หนึ่งยังพอได้ไหม
อ่า นั่นแหละค่ะ
สองสามสัปดาห์ก็พอแล้วไหม
โอเค วันนี้ป้าป๋าตามใจเด็กๆนะคะให้เออขอบคุณป๋ายัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
เออแล้วบอกเพื่อนๆด้วยนะว่ากินเยอะได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่อยาก
เพราะอะไรคะ
ก็ตั้งแต่คลิปโน้นมาถึงคลิปนี้แล้ว
โอเคค่ะไปเดี๋ยวเราจะไปเริ่มรีวิวกันเลยนะคะ
โอเค
มันมีบางอันแปลกๆอ่ะแม่ไม่เคยเห็นแล้วมันน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้ อันนี้นะคะคือ French fries
น่ารักมากเลยแล้วทำไมแม่ไม่เอามาล่ะ
แม่โปรดมากเลยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยที่พี่วินาถืออยู่เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยหนูชอบมากเลยอันเนี้ย
นี่ ชิ้นแรกคือเฟรนช์ฟรายใช่ไหม
นี่นะคะคือ French
ไปแล้วไม่ใช่หรอ
อ่าชิ้นที่สองคืออะไรคะ
fries
ไม่เลยค่ะ
ยูนิคอร์นเหรอ
แล้วมันสามารถต่อได้ด้วยอย่างที่ด้านหลังเขาต่อให้ดู
โอ้ โอเคอ่ะชิ้นต่อไปชิ้นต่อไปอยากกินแล้วอ่ะ
เยลลี่โค้กค่ะถุงเดียวมีสองชิ้น
โคคาโคล่าใช่ไหม
โคคาโคล่าชิ้นถุงเดียวมีสองชิ้นค่ะ
อ่าแล้วต่อไปอะไรอีกคะ
นี่ อันนี้มี
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นรูปหมีค่ะ
อุ้ยหมีตัวใหญ่เลยเหรอ
มีผู้หญิงค่ะกำลังไปว่ายน้ำนะคะจริงๆแล้วมันไม่มีหรอกค่ะอันนี้ก็คือเป็นเป็นรูปเฉยๆแล้วก็ด้านในจะเป็นรูปหมีอย่างเดียวไม่รู้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ่า ขอดูใกล้ๆหน่อยขอดูใกล้ๆหน่อย
นี่ค่ะ
โอ้ย โอเคสี่ชิ้นแล้วนะ
อันต่อไปเป็นดึกดื๋ยดึกดื๋ยดึกดื๋ย
ชิ้นต่อไปคือ อะไรอ่ะดึกดีคืออะไรอ่ะป๋า
อ่ะมันมันคล้ายๆเส้นบะหมี่ค่ะ
สปาเกตตี้หรือเปล่าอ่านดูดีๆสิ
สปอาสปาเกต
สปาเกตโต้
ปาเกตโต้
อ่ะชิ้นต่อไปชิ้นต่อไปกี่ชิ้นแล้วอ่ะพี่มินดา
สปาเกตตี้สปาเกต้โต้ไขมันตับเอา
อุ ย นี่สี่ห้าชิ้นแล้วนะคะต่อไปต่อไปไม่ใช่สิบแล้วจริงๆเราบอกป๋าว่าสิบใช่ไหมแต่เกินแม่จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะนี่คืออะไรอ่ะ
ฮอทดอก
ฮอทดอก
อ่าไหน
เขาอยากสองชิ้น
โอ้ยมีสองชิ้นเลยเหรอคะ
กลับหัว
ใช่
อ้าวกับหัวอีกอ่ะพี่มินดา นี่โอ
อันนี้ อันนี้นะคะเป็นผีเสื้อเยลลี่ผีเสื้อ
้ ผีเสื้ อเหรอ
มีหลายอันอยู่นะ
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่
นี่สิบบาทหมดเลยเหรอคะ
จ้ะ อันนี้เป็นกระบองเพชรนะ
เพชร
โอ้ยน่ารักขอดูหน่อยขอดูใกล้ๆหน่อย
คะ มันต่อกันได
เหมือนอันนี้ที่เป็น
้
นี่ค่ะนี่นี่ โอเค
และอันต่อไปคือสิ่ง
โอ้ ยอยากกิน
ไหนคะ
อันนี้แบบเป็นเม็ดๆนะคะเขาจะมีให้ดูด้วยตรงนี้ค่ะ
แล้วกัน
ไหนคะอุ้ย
เป็นเม็ดๆ
อันนี้คืออะไรอะ gummy mix อุ้ยเป็นรูปอะไรมั่งเนี่ย
เป็นรูปวงกลมค่ะด้านหลังอ่ะให้ดู
อ้าวเหรอต่อไปคืออะไรคะ
นี่นะคะเป็นเส้นเป็นเส้นองุ่นนะคะที่หล่อม้วนม้วนกัน
เทปใช่ไหมเยลลี่เทปเหรอคะ
ใช่
มันเหมือนเยลลี่เค้กแล้วก็
มันคือเยลลี่ทีค่ะ
โอเคค่ะมีเพียบเลย
อันนี้คือเยลลี่พิซซ่า
อืมไหนขอดูข้างในหน่อย
นี่ค่ะ
แบ่งกันแบ่งกันแกะอ่า
เนี่ยค่ะ
พิซซ่ามีพิซซ่ามีเฟรนช์ฟรายแล้วก็ต้องมีอะไรคะ
อันนี้ด้วย
แฮมอะไรเนี่ย
เบอร์ แฮมเบอร์เกอร์
ต่อไปคืออะไรคะ
gummy bear
gummy bear โอ้ยอันนี้แม่ก็ชอบเนี่ยอร่อย
เหมือนอันตะเกียที่วันก่อนเราที่วันที่
กรอบมันกรอบ
ที่คลิปก่อนที่คลิปก่อน
อ่ะเข้ามาใกล้ๆตรงนี้กล้องอยู่ตรงนี้อ่านี่แหละ
เนี่ยค่ะ
ว้าวอันนี้เป็นแบบมีสองสีเลยนะคะ
โอ้ยอันนี้ก็น่ากินนะ
โค โคนะคะ
โคคาโคล่าใช่ไหม
ใช่
อันนี้คืออะไรที่คุ้นเคยใช่ไหม
เขียว
อันนี้คือ
ปีโป้
แต่ว่าเป็น
กัมมี่ปีโป้กัมมี่
อ่าแต่ว่า
หนึบหนึบแต่มันจะไม่ใช่อันใหญ่มันจะไม่มี
ปกติเราจะ
มันอันเล็กๆ
ที่จะ
อ๋อโอเคไหนโกยมาสิโกยมาสิว้าวเพียบเลยทั้งหมดนี้เลยนะคะ
อันเล็กๆมันจะเป็นเยลลี่ที่ไม่ใช่เหมือนของ วันนี้เราจะกิน
โอ้
ที่อยากกินกินกิน
เป็นไฟ
กินกินกินอ่ะ
ไหนไหนไหน
เป็นไฟหนูอยากกินอันนี้
เนี่ย อ่ะให้ป่าเลือกให้ป่าเลือก
ไปกินอยากกินอะไร
กระบองเพชรเหรอ
ป่ากินกระบองเพชรอ่าให้เลือกคนละหนึ่งอย่างพอ
ไม่ต้องไม่ต้องกินหมดก็ได้แบ่งกัน
โอเคอ่ะ
แบ่งกันกับแม่
อันนี้เดี๋ยวแม่แกะให้ป่านะ
แบ่งกันกับพี่กับนี่ด้วย
นี่เหรอ
นี่
นี่
แล้วของแม่แม่จะกินอะไรคะ
อุ้ยแม่อยากกินกับพี่มินดาว
แบ่งกันกิน
โอเคมิลินกินอันไหนคะ
กินไหมที่มาคอนเสิร์ต
อ่ะงั้นเดี๋ยวแม่เลือกอันอื่นก็ได้ เอาอันแปลกๆอันไหนดีนี่แล้วกัน
มีสองชิ้น
เนอะ
สองชิ้น
ครบสองชิ้น
ชิ้น
อืมเลือกยากจังเลยอ่ะเอาอันนี้แล้วกันของโปรดนี่แม่กินอันนี้ฮาริโบนะคะ มาแกะอย่างนี้แล้วกัน
อันนี้แกะง่ายมาก
อ่ะ
โอ้ยคุณแม่ดูสิ
นี่ไง ข้างในเป็นอย่างนี้นี่เอามาให้กล้องดูก่อนเร็ว
ได้เลยเป็น
อุ้ย นี่
ว้า
เห็นของพี่
นี่
ไหนของพี่สิอุ้ยน่ารักอ่ะ
นี่ เฮ้ยมันมันมีกลิ่นพิซมันมีกลิ่นไอ้นี่จริงๆนะ
เฟรนช์ฟรายใช่ปะคะอันนี้ของน้องอ่ะนี่ไงไส้เดือนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ไม่ใช่
ว้าว
เป็นเรนโบว์
ขอกิน ขอกินด้วยได้ปะ
เนี่ยกินของหนูก่อนดีกว่ามีเส้นหลายสีมาก
ว้าวอร่อยมาก
โอ้โหนี่ได้แล้วยาวสวยเลย
อันนี้ของโปรดแม่อีกอันหนึ่งนี่เอ๊ะตกลงให้เด็กหรือให้ ผู้ใหญ่เนี่ยปะ
แบ่งกันกิน
แย่งเด็กแล้วมั้งเนี่ยอ่า
ไม่เป็นไรมันก็กินไม่ต้องเยอะต้องแยะ
นี่อันนี้ของป้าป๋าค่ะ เขาบอกว่าให้เอานี่ เล่นต่อได้นะกระถางบวกกับ
ใช่
แคนตัสนะคะแล้วก็เป็นแบบนี้อ่ะ ทำให้ป๋านะ นี่ อือหือนี่ไงน่ารักมาก โอ้
เออให้วางพิซซ่าไม่เอ้ยวางไอ้ตัวนี้ไม่ได้เอาวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเนอะ
เอาวางไว้วางไว้
วางไว้ด้วยกัน
อืม
อู้ ดูปะ นี่นี่เห็นไหม
ยุบ เส้นยาวไป
นี่ เล่นเกมได้นะ อร่อย เสร็จแล้วค่ะ
โอ้หนุบหนับกันใหญ่เลย
อร่อยมาก คลิปนี้จบแล้ว
ไป
บ๊ายบาย
นี่ไหนขอตัว
เดี๋ยวเส้นมันย้อย
เราขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
อร่อย